สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามผลออกนะครับแนวทางลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบแปด เดือนสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมแนวทางใหม่ก็มาดูผลออกกันก่อนนะครับ ครับผลที่ออกนะครับออก หกศูนย์สอง สี่สามเก้า นะครับ หกศูนย์สอง นะครับ สี่สามเก้า นะครับ ส่วนเลขล่างนะครับที่เล่นกันที่ลาวแล้วก็ริมฝั่งโขงนะครับก็จะเป็น หลักแสนกับหลักหมื่นนะครับก็คือหกกับศูนย์ นะครับ ส่วนเลขล่างที่เล่นกันทั่วไปนะครับก็ออกสอง สี่ คือหลักพันกับหลักร้อยนะครับ ส่วนเลขล่างเอส่วนบนนะครับสามตัวก็สี่ สาม เก้าแล้วก็สาม เก้านะครับ ส่วนแนวทางของผมวันนี้ก็ถือว่าชุดวินนะครับ เข้าเลขสองตัวเดียวเนาะวันนี้ ตั้งแต่ผมลงแนวทาง สี่ตัวนะครับ ก็ ส่วนใหญ่นะครับจะเข้าตัวเดียวนะครับแล้วก็เป็นเลขเด่นด้วยนะครับ ใครนำสองไปวิ่งไปรูดนะครับเข้านะครับเข้าที่สอง สี่ นะครับก็เจาะไอ้สอง เจ็ด สอง แปดนะครับสองชุดออกสอง สี่ ก็ถือว่าเข้าวิ่งรูดนะครับก็ต่อเนื่องแล้วเนาะตั้งแต่ผมลงชุดสี่ตัวนี้ก็เข้าวิ่งรูดอย่างเดียวนะครับยังตัวเจาะยังไม่เข้านะครับ ก็มาตามกันต่อนะครับวันนี้ก็น่าลุ้นเนาะนะครับอยากให้เข้านะครับอยากให้เข้าสองเองตัวเจาะ ตั้งแต่สามตัวมานี้ผม สามตัวเข้ายังยัง ยังไม่เข้าอีกเลยเนาะนะครับตัวเจาะ มาตามกันต่อเนาะวันที่ วันนี้วันที่สาม ใช่ไหมวันที่สองนะครับวันสองวันอาทิตย์พรุ่งนี้วันที่สามเป็นลาวพัฒนา ก็เป็นวันที่สามเนาะ วันที่สาม เดือนสาม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กับแนวทางนะครับ แนวทางลาวพัฒนานะครับ แล้วก็มาดู เรามาดูชุดวินนะครับก็ยังยังปล่อยชุดวินอยู่นะครับช่วงนี้ปล่อยสี่ตัวอยู่นะครับ ห้าหก หนึ่งสอง สี่ตัวนะครับห้าหกหนึ่งสอง เลขเด่นวันนี้ตามจริงมันได้ได้หกกับหนึ่งนะครับ เขียนไปเลยเนาะหกกับหนึ่งเด่น นะครับก็ให้สองตัวเหมือนเดิมนะครับเลขวิ่งรูดนะครับ ตัวที่ผมเน้นในผมเน้นในที่เลขหกวันนี้ ก็เจาะเน้นไปเลยเนาะนะครับก็ไม่ต้องเยอะนะครับ เจาะไอที่หกหนึ่ง หกสอง หกห้า สามตัว จับไปที่ สอง หนึ่งหก สาม หนึ่งหก สี่ หนึ่งหก สามชุดนะครับสามตัว ตัวที่ผมชอบผมชอบชุดนี้นะครับ ชุดรองก็ชุดนี้นะครับส่วนที่เหลือก็เป็นตัวกันนะครับ ส่วนตัวบนนะครับตัวนี้เลยนะครับ สำหรับแนวทางลาวพัฒนานะครับ ใครจะเพิ่มบินเข้าไปตัวหนึ่งนะครับก็เพิ่มที่เลขสามนะครับ ก็มาอีกแล้วเลขสามนะครับตัวนี้เป็นตัวที่ผมตัดออกนะครับ นะครับสามคือตัวที่ผมตัดออกนะครับ แต่ แต่ท่านจะจับห้าตัวก็เพิ่มสามเข้าไปนะครับถ้าจับสี่ตัวก็มีแค่นี้นะครับห้า หก หนึ่ง สองนะครับ ส่วนเลขเด่นผมให้ที่หก ก็ เน้นในที่หก หนึ่ง นะครับส่วนชุดรองก็ หก สอง นะครับชุดรองหก สองส่วน กับหก ห้านะครับหก สองกับหก ห้า ส่วนสามตัวนะครับสามตัวจับที่ สอง หนึ่ง หก นะครับก็เน้นในที่สอง หนึ่ง หกเลยนะครับ ส่วน ชุดรองก็สาม หนึ่ง หกแล้วก็สี่ หนึ่ง หกนะครับเล่นหนึ่ง หกก็ระวังเลขเก้าด้วยนะครับขอเพิ่มเติมเข้าไปสักตัวหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับชุดนี้ชุดเดียวนะครับ ครับใครที่รับแนวทางนะครับก็แคปเอาไว้นะครับ ครับตอนนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับ ในวันที่สามเดือนสามพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ